สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์ COVID19 ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะคะ ซึ่งมันจะเข้าไปทำลายการทำงานของปอดโดยตรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ซึ่งองค์การอนามัยโลกนะคะ ก็ได้ยกระดับความเสี่ยงของการแพร่ระบาด COVID19 ทั่วโลกเนี่ยไปถึงระดับสูงสุดแล้ว แล้วเราจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนี้ได้ยังไงนะคะ วันนี้อีฟก็ได้รวบรวมข้อมูลง่ายๆนะคะ ให้ใครหลายๆคนได้สามารถนำไปปฏิบัติตามได้นะคะ หนึ่ง เชื้อไวรัสนี้ติดต่อผ่านทางลมหายใจค่ะ พวกสารคัดหลั่งน้ำมูก น้ำลายนะคะ ฉะนั้นเราควรสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน สอง เชื้อไวรัสนี้ติดต่อในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เนื้อหมู เนื้อวัวนะคะ ควรปรุงสุกทุกครั้งก่อนทานค่ะ สาม ทานอาหารที่สุกแล้วนะคะ งดอาหารดิบ แล้วก็พวกสัตว์ป่าทั้งหลายงดก่อนนะคะ ไม่ควรทานค่ะ สี่ นะคะ หมั่นล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆค่ะ ห้า ไม่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีอาการไอหรือจาม หก ไม่ไปในพื้นที่ที่แออัดหรือว่ามีมลพิษต่างๆ เจ็ด งดเดินทางไปในพื้นที่ที่เสี่ยงโรคระบาด แปด ระวังการสัมผัสพื้นผิวตามสาธารณะต่างๆนะคะ เช่น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link นะคะ แล้วก็ไม่ควรเอามือมาสัมผัสตาจมูกปากเด็ดขาดนะคะ เก้า ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะ เช่นแก้วน้ำหลอดดูดอะไรต่างๆ สิบ ถ้ามีอาการไข้ มีอาการทางระบบทางเดินหายใจนะคะ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจหืดหอบ ให้สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใช้สบู่ ฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือ ทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่สาม ลงตามซอกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่สี่ หมุน ขั้นตอนที่ห้า ถูหัวนิ้วมือโดยรอบฝ่ามือนะคะ ขั้นตอนที่หก วนค่ะ ตามซอกเล็บ ทั้งสองข้าง และขั้นตอนที่เจ็ด ถูข้อมือนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนล้างมือที่ถูกต้องทั้งเจ็ดวิธีค่ะ หรือถ้าหากไม่มีสบู่หรือน้ำนะคะ ก็สามารถใช้เจลแอลกอฮอล์ ที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ก็ทำการฆ่าเชื้อได้นะคะ จากข้อมูลที่อีฟได้รวบรวมมาให้ทุกท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน